สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เราริมทางไปไหนไม่ได้นะครับ ติดโควิด ก็คือต้องอยู่บ้านนะครับ ก็คือไม่ได้ไปไหนนะครับ บ้านเราริมทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ อันนี้คือบ้านนะครับที่เลาะริมทางเลาะชิมริมทางนอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้เราจะมาดูครัวกันนะครับ ครัวเลาะริมทางก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้คือเป็นครัวนะครับ นะครับบรรยากาศภายในครัวก็จะเต็มไปด้วย นะครับ ลูกหลานนะครับ สวนนะครับ อันนี้สวนนี่ก็ไม่ใช่อะไรมีผักด้วยนะครับอันนี้นะบ้านเราเรียกว่าผักหน่อหรือใบบัวบกนะครับ กินแก้ช้ำในนะครับ กิน สรรพคุณเยอะแยะนะครับ ก็ข้างบนนะครับ ก็จะมีมะม่วงเต็มไปหมดเลยมะม่วงลูกดกๆนะครับ เห็นไหมครับ ใครต้องการมะม่วงมาเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูครัวกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ ที่เราทานข้าวที่เรานั่งเล่นที่เรานั่งเล่นกับครอบครัวนะครับ เราริมชามอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ก็จะมีลูกหลานมาเล่นด้วย อันนี้ต้นมอนสเตล่านะครับ ชอบมอนสเตล่าเป็นพิเศษนะครับ นะครับ ก็จะมาดูนี้ ก็จะมีกรงนกนะครับ แล้วก็จะเป็นครัวห้องน้ำนะครับ อยู่ในตัวก็เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็คือคิดว่าทำเป็นครัวหรือว่าเพื่อนหรือญาติคนไหนมาก็ สามารถพักอยู่ในนี้ได้นะครับ ทีนี้งานอดิเรกที่เลาะริมชิมทางชอบที่สุดจะคืออะไรรู้ไหมก็คือการปลูกต้นไม้ครับ ต้นไม้ของเราริมทางก็จะเต็มไปด้วยนะครับ พวกเฟิร์นสบายนางนะครับ เห็นไหมรอบๆนะครับ เฟิร์นสบายนางเลี้ยงนกเลี้ยงปลานะครับ ทีนี้เราจะพาไปดูบ้านบริเวณบ้านหลังใหญ่เรานะครับ อันนี้คือบ้านเราริมทางนะครับ บริเวณทางเข้าครัวนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับ ก็จะมีเฟิร์นสบายนางนะครับ ต้นอะไรไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดเลยฝรั่งนะครับกำลังติดลูกครับ เห็นไหมครับ ฝรั่งกำลังติดลูกดกเลยนะครับ เราดินช่างเป็นคนชอบต้นไม้นะครับ ไม่มีอะไรถ่ายคลิปเล่นๆนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณอันนี้คือครัวนะครับ อันนี้ห้องครัวของเราริมทิมทางนะครับ อันนี้คือครัวนะครับ ถ้าเดินความผ่านถนนมานี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านนะครับ นี่คือบ้านเลาะริมชิมทางนะครับ อาจจะไม่เห็นชัดนะครับ พอเดินเข้าในบ้านนะครับเราก็จะเจออะไรอีกไหมรู้ไหมครับ เห็นไหมรอบๆบ้านของ เลาะชิมริมทางนะครับ จะเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ใบไม้นะครับ เห็นไหมครับ จะเต็มไปด้วยกำแพงก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ใบไม้นะครับ ชอบต้นไม้นะครับ เป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติเห็นไหมครับ บริเวณรอบๆของบ้าน ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่ เลาะชิมทางชอบที่สุดนะครับ ก็คือ การปลูกไม่ว่าจะเป็น อันนี้อาบน้ำให้หมาเมื่อตะกี้นี่นะครับ ไม้มงคลต่างๆนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะปลูก มาบ้านหลังใหญ่ก็จะเจอมอนสเตล่าอีกแล้วครับ ต้นมอนสเตล่าต้นนี้เห็นไหมครับ ชอบเป็นอะไรที่ชอบมากนะครับ แล้วก็จะเจอกับไม้มงคลต่างๆ บอนสี สนาดู ภูชลู แล้วก็พญานาคราช เขียวแล้วก็ พญานาคราชเผือกนะครับ ก็จะ พามาชมนะครับสวนเลาะริมทางมีอะไรบ้างนะครับ เลาะริมทางนะครับ ชอบปลูกต้นไม้นะครับ เลี้ยงปลาเห็นไหมครับ มันก็จะมีปลา ปลาเต็มเลย ตรงไหนก็มีปลานะครับ พญาพัดโบกใบพัดโบกก็มีนะครับจักรพรรดิพัดโบกนะครับ เขาจะมีฤาษีผสมนะครับกำลังปลูกอยู่นะครับ ทีนี้ อันนี้ พาโรเดนดอนนะครับ นี่ภู ด่างใบยักษ์นะครับ เห็นไหมอันนี้กำลังเริ่มปลูกนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือคนรู้ไหมนี่เลาะริมยังชอบทำอะไร นี่ไงชอบปลูกชอบเลี้ยงสับปะรดสีเห็นไหมครับ หลากหลายพันธุ์มากนะครับเลาะริมทางเพิ่งหัดเลี้ยงได้3 เดือนนะครับ3 เดือนได้เยอะขนาดนี้นะครับ ดูจะชอบขนาดไหนนะครับถ้าคิดถึงท่านผู้ชมคิดดูซิว่าถ้า3 เดือนนะ มันได้เยอะขนาดนี้นะมันใช่ไหมเห็นไหมครับเพราะจะเป็นคนชอบต้นไม้นะครับ พอไปเห็นเพื่อนเขาปลูกสับปะรดสีก็ยิ่งชอบนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเต็มไปด้วยสับปะรดสีละทีนี้ สวยไหมครับ ถ้าสวยมาดูได้นะครับ กำลังหัดเลี้ยงครับ อาจจะยังไม่สวยพอนะครับ ดูนะครับ ต้นไม้อาจจะ ขอเข้ามาบ้างซื้อมาบ้างนะครับโซนนี้รู้สึกจะขอมาทั้งหมดนะครับนี่ สวยไหมครับ นี่สวนสับปะรดสีของเรานะครับ นอกจากสับปะรดสีแล้วริมทางยังปลูกผักทานด้วยนะครับ มาดูรอบๆเห็นไหมฝั่งโน้นก็เป็นสับปะรดสีอีกเหมือนกันนะครับ เราจะพากลับมาวกมาทางนี้นะครับ ดูนะครับ นอกจากนั้นนะครับเลาะริมทางยังชอบอันนี้นะครับ อะไรนี่นะ โอ้ยลืมละ ชอบเลี้ยง ตัวนี้นะพวกห้อยๆแขนๆระยงระยามา ซื้อมาในกระถางละ20 บาทตอนนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ มันออกลูกมันออกใหญ่ละนอกจากนั้นเลาะริมทางยังสะสมเฟิร์นชนิดต่างๆนะครับ อันนี้เฟิร์นที่เลาะริมทางสนับที่เขาเรียกว่าอะไรที่เลี้ยงนะครับ มันก็จะมีเฟิร์นหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ชอบเลี้ยงนะครับ ในโรงรถก็ไม่เว้นนะครับ ในโรงรถเราก็จะเลี้ยงอันนี้ด้วย เห็นไหมครับ อันนี้คือโรงรถนะครับ เลาะริมทางก็เลี้ยงต้นไม้อีกแล้วครับ เป็นคนชอบต้นไม้ ดูนะครับ ใครชอบต้นไม้เหมือนเลาะริมทางมาดูได้นะครับ มาสามารถมาดูรถสับปะรดสีนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีสีสันต่างๆ ให้เราดูเยอะเลย หลากสีหลากรูปแบบนะครับ มีใบสั้นใบยาวมี ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ก็คือเลี้ยงแล้วมันมีความสุขนะครับ ก็เลยชอบเลี้ยง อันนี้เสือตระกูลเสือนะครับนี่ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ ไม้อะไรเลาะริมทางก็ปลูกนะ นอกจากนั้นเลาะริมทางยังปลูกผักทานด้วยนะครับ อันนี้คือต้นหอม สวยสวยไม่มีใครทานเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวนสับปะรดสีนะครับ เพิ่งเลี้ยงได้3 เดือนนะครับ อาจจะยังไม่สวยเหมือนสวนเพื่อนๆหรือสวนใครนะครับ แต่เราก็เลี้ยงด้วยความที่เราชอบนะครับ ก็จะมี เยอะแยะนะครับ อะไรก็หยิบมาปลูกนะครับ อันนี้คือต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ก็เห็นใบมันสวยก็เลยปลูกเล่นๆนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณรอบบ้านเลาะริมชิมทางก็จะเต็มไปหมดนะครับโรงรถก็จะเต็มด้วยสับปะรดสี ทางนี้เลาะริมทางกำลังขยายออกมาอีกแล้วครับ กำลังขยายสวนออกมาฝั่งนี้ สวยไหมครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังปลูกตะไคร้ไว้ทานนะครับ ผักอะไรไม่รู้อะไรที่ปลูกได้กินได้เลาะริมทางก็ปลูกอันนี้ อะไร ชะอมนะครับ อันนี้คือ บ้านเราเรียกว่าผักพายหรือผักกาดจองนะครับ ตะไคร้นะครับ อีกอันหนึ่งอันซีนที่เราริมทางชอบปลูกนะครับ ก็คือ กะเพราเราก็มีนะครับ ดูนะครับ ตะไคร้อันนี้คือมะนาวนะครับมะนาว ด่าง นะครับ ก็จะมีปลูกตะไคร้แซมด้วยใบหมากใบพลูที่สำคัญแล้วกำลังเริ่มปลูกมะนาวแล้วก็ผักหวานนะครับ เราลิชิพางกำลังปลูกผักหวานครับ เดี๋ยวนี้ต้นผักหวานนะครับ นี่ส้มโอครับ อันนี้ลิ้นฟ้านะครับ ดูนะครับ อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นผักหวานนะครับ ผักหวานกำลังลงดินแล้วครับ ไม่รู้มันจะใหญ่หรือเปล่า แล้วก็ลิ้นจี่นะครับ ชอบปลูกนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดทั้งสวยงามและก็สามารถกินได้ด้วยนะครับ เป็นคนชอบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ บ้านเลาะริมชิมทางก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสวยๆครับ เราก็จะไปปิดคลิปที่ ครับ แล้วก็จะมาปิดคลิปที่นี่นะครับ ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ